รู้จักเมธีอมรวุฒิกุล อดีตนักแสดงดาวร้ายก่อนจะผันตัวเป็นนักการเมือง อดีตนักแสดงหนุ่มชื่อดังเมธีอมรวุฒิกุลที่มักจะติดตากันกับบทบาทร้ายๆในละครที่ได้ฝากผลงานในละครหลายๆเรื่องอาทิโปลิสจับขโมย อย่าลืมฉัน แม่นาค เพลิงรักไฟแค้น เพชรตัดเพชร อตีตา นายฮ้อยทมิฬ หัวใจไกลปืนเที่ยงจิตสังหาร เป็นต้น เมธีเริ่มทำงานในวงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบกับนิตยสารลนาหลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจากนั้น จึงตามมาด้วยผลงานต่างๆอีกมากทั้งโฆษณาทางโทรทัศน์งานแสดงรวมถึงการถ่ายแบบนูดด้วย โดยเจ้าตัวเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2514 จบการศึกษาระดับมัธยมตอนปลายที่โรงเรียนเซนต์โดมินิก ระดับปริญญาตรีสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตภายใต้หลักสูตรเต็ม 4 ปี แต่ใช้เวลาเรียนแค่ 3 ปีเท่านั้น จากนั้นได้ศึกษาต่อคอร์สบริหารธุรกิจหลักสูตรอนุปริญญาโทที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย จากนั้นในปีพุทธศักราช 2550 เมธีได้เปลี่ยนชื่อจริงและนามสกุลจริงเป็นทันอมรบุญยกมีความหมายว่า ผู้มีความมั่นคง และได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นนชิตอำนาจเดชานนท์ ทั้งนี้เมธีเคยสร้างความฮือด้วยการไล่ชกนายอดิตธรรมพิทักษ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นคนสูงอายุ เพราะเข้าใจว่าผิดคิดว่าอีกฝ่ายไม่ใช่พวกตัวเอง และเคยเป็นแนวร่วมกลุ่มนปช.ถูกดำเนินคดีครอบครองอาวุธปืนเหตุขับรถกระบะพกพาอาวุธ ช่วงสลายการชุมนุม 10 เมษายน 2553 โดยศาลอาญาพิพากษาคดีจำคุก 2 ปี ซึ่งตอนนี้ติดคุกแล้ว 5 เดือน